สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปดจุดสามศูนย์ จุด บวกเพิ่มขึ้นมา เก้าจุดแปดหก จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่น ล้านบาทเศษๆ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงานค้าปลีก ธนาคาร การเงิน ไอ ซี ที ปิโตรเคมี และก็กลุ่มการแพทย์ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ MTC ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สิบจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แรงหนุนมาจากการรายงานผลประกอบการไตรมาส สอง ปี หกหก ที่ออกมาดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ ก็คือเติบโตได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ว่าลดลงไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q แต่ว่าเราก็มีการคาดการณ์ในส่วนของผลประกอบการในช่วงของครึ่งปีหลัง ว่าจะฟื้นตัวได้ทั้งครึ่งปีหลังของปีนี้ แล้วก็เมื่อเทียบกับครึ่งปีหลังของช่วงปีที่ผ่านมา ทางด้านของสวัสดิ์ราคาหุ้นบวกขึ้นมา หกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ติดล้อบวกขึ้นมา สองจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งสองหุ้นนี้ก็ได้รับ sentiment เชิงบวกตามทางด้านของ MTC ที่ราคาหุ้นวันนี้มีการปรับตัวกันขึ้นไปแรง ทางด้านของ คอมเซเว่น ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาส สอง ปี หกหก นั้นปรากฏว่าเติบโตไป สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวกันขึ้นมา ทางด้านของ Home Pro ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาส สอง ปี หกหก ปรากฏว่าเติบโตได้ตามที่คาดการณ์กันเอาไว้ แล้วก็คาดว่าไตรมาส สาม ปี หกหก ก็ยังจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ทางด้านของ เค ซี อี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา แปดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่าทางด้านของผลประกอบการในช่วงครึ่งปีหลังนี้จะมีการฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาส สอง ปี หกหก ก็ปรากฏว่าเป็นไปตามที่คาดการณ์กันเอาไว้ ทางด้านของ เอส พี อาร์ ซี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีการรายงานผลประกอบการไตรมาส สอง ปี หกหก ปรากฏว่าพลิกมาขาดทุนสุทธิ year on year แล้วก็ Q on Q แล้วก็แย่กว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ แต่ก็ประเมินกันว่าผลประกอบการน่าจะกลับมาฟื้นตัวมีกำไรได้ในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้จาก Market จี อาร์ เอ็ม แล้วก็ราคาน้ำมันที่สูงขึ้น ทางด้านของ เค ที ซี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สาม มจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการระบุว่าในครึ่งปีหลังนี้จะมีการรุกตลาดสินเชื่อรถแลกเงิน แล้วก็ตั้งเป้าที่จะยอดอนุมัติสินเชื่อในปีนี้เพิ่มขึ้นมากว่า เก้าพัน ล้านบาท ทางด้านของ เฮง Leasing ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาสสองปี หกหก นั้นออกมาลดลงทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q แต่ว่าสินเชื่อในครึ่งปีแรกปีนี้นั้นเติบโตได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านของ แพลต ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ โดยผลประกอบการไตรมาสสองปี หกหก นี้กำไรเติบโตไปกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็มาจากนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นมาช่วยหนุนผลประกอบการ ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ เอ็น แคป ราคาหุ้นติดลบไป สิบเก้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่าผลประกอบการในไตรมาสสองปี หกหก นี้กำไรอาจจะต่ำกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ก่อนหน้า ทางด้านของ เอ จี อี ราคาหุ้นติดลบไป สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ประกาศงบไตรมาสสองปี หกหก นั้นพลิกมาขาดทุน year on year ซึ่งก็มาจากรายได้ถ่านหินที่ลดลงไป แล้วก็มีการตั้งการด้อยค่าทางด้านของ เค อี เอ็กซ์ ราคาหุ้นติดลบไป เจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผลประกอบการนั้นไตรมาสสองที่ประกาศออกมาปรากฏว่าแย่กว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ก็คือขาดทุนเพิ่มขึ้น year on year แล้วก็ Q on Q ส่วนไตรมาสที่สามปี หกหก นี้แม้ว่าจะฟื้นตัวแต่ก็ยังคาดว่ายังคงขาดทุนอยู่อีกต่อเนื่อง ทางด้านของทิปโก้ราคาหุ้นติดลบไป สองจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ได้รับแรงกดดันมาจากประเด็นข่าวที่กลต.นั้นมีการใช้มาตรการลงโทษทางแพ่งกับกรรมการของบริษัทในกรณีที่ใช้ข้อมูลภายในสำหรับการซื้อขายหุ้นของบริษัท ส่วนทางด้านของ ที ดับเบิลยู พี ซี ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ โดยงบไตรมาสสองปี หกหก นี้พลิกมาขาดทุน year on year และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ